สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Eoirndaime Channel นะครับ คือวันนี้พิเศษมากเว้ย เรามีลูก เอ้ย ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก หลาน ของผมเอง คือมีหลานมาพี่ชายของเอิร์นให้เลี้ยงให้ฝากเลี้ยงหน่อย ผมนี่แบบตื่นเต้นมาก ได้เลี้ยงเด็กน้อย เด็กแค่ประมาณสักกี่ปีวะ3-4 ปี3 ปีมั้ง3 ปียังเด็กน้อยอยู่เลย แล้วคือมันกำลังดื้อกำลังซนอ่ะ โอ้โห ไปเรามาดูความขี้ดื้อขี้ซนของมันกัน ไปเลยลุยกันเลย
โอ้โห เป็นไงครับพ่อ ในการเลี้ยงเด็กวันนี้
อาปากเร็ว ตบมือตบมือ
กินไก่ KFC กับข้าวนะคะทุกคน
ตบมือ เก่งโอ้ยเพื่อนปากหมดแล้วเนี่ย
อือหือพ่อดูแลให้ดีที่สุด ใต้ใจใจ แล้วก็เด็กก็จะมีแบบดูการ์ตูนอะไรของเขานะคะทุกคน ไปอ้ำไปอ้ำ
เอาไหม
อ้ำดื้อไหมล่ะ ดื้อไหมนี่คุณดื้อไหม
ของพวกนี้ต้องเอาขึ้นให้หมดเลย
ใช่
ของนี่คนลกเลย
ตอนอยู่บ้านนะทุกคนของนี้ต้องเก็บให้หมดเลย เนี่ยห้ามมีชิ้นลงชิ้นเล็กอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างหนุนเอาขึ้นไปยันข้างบนนู้นน่ะจริงๆ เพราะว่ากลัวเด็กจับกินนั่นกินนี่
ไม่เอาเหรอกินคนเดียวเลย กินจริงๆนะ
โอ้
มุมมามเราอ่ะโอ้ย
ดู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 
เขิน
เขินอะไรอะไรไหนเห็นกล้องเห็นกล้องแล้วทำไงทุกคน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน เขินเขิน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านช็อตของการกินข้าวเที่ยงไปนะคะ รอดูก็
ตอนนอนปะ
ตอนไม่รอดูไปเรื่อยๆว่าชีวิตของเด็กในบ้านเราในหนึ่งวันจะเป็นยังไง
วุ่นวาย
ไม่น่าจะวุ่นวายหรอกลิคุณไม่ดื้อใช่ไหม ใช่ไหมลิคุณ
ไม่สนใจเลย
ใช่ไหม <laughs> ยิ้มอย่างเดียว
นะ ทำอะไรผิด เอาไปให้น้องทำไมถ้าหนูไม่กินอ่ะหนูไม่กินก็ไม่ต้องไปให้น้องเข้าใจไหม หนูกินก็พอ กินก็ไปจะได้มีประโยชน์อาปากอาปาก กัดกัดกัด อร่อย อร่อยเดี๋ยวไป ดูมันทุกคน <laughs> ดื้อเรามันดื้อเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงไปนอนกับแลมโบ้แล้วเนี่ยนอนลงไปเลยนอนกับแลมโบ้เลยนอนกับแลมโบ้เร็ว นอนกับแลมโบ้เลยไปนี่คุณ นี่คุณ นี่คุณอร่อยไหมหนูอร่อยไหมยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs> เขินอะไรอ่ะนี่คุณ นี่คุณนี่คุณ ดิคนยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน หล่อจังเลย เอาของอามาอาขออาขออาขอขอหน่อยขอโทรศัพท์ขอเอามาวางใส่มืออา เอาวางใหม่ วางดีๆวางดีๆ วาง เกตบมือตบมือ ตบมือ shake hand shake hand ด้วย shake hand shake hand ไม่ได้ตบ เก่ง
ถ้าบอกว่าถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่ไง
นั่นโดนตีแน่นั่น
ถ้าอิ่มแล้วจะให้หมากินทำไม
นั่นโดน
เนี่ยเห็นไหมหมามันกินอิ่มแล้วเนี่ย
น่ะน้องกินอิ่มแล้วหนูว่าไม่ต้องให้แล้วนะ
ดูกินจากตะกร้าเต็มๆเนี่ยเหลือแค่เนี้ย
มันกินเอง
ใช่มันกินเองแล้วก็มันก็โยนให้หมาด้วย
นั่นนั่นเดี๋ยวจะให้หมาอีกโดนตีนะ
หนูกินอิ่มหนูก็พอสิพอไหมคะ
ตีนะ นั่นโดนดุแน่โดนดุ
ขอโทษก่อน
ขอโทษทุกครับ
ไหว้เจ๊กตลอดไหว้เจ๊กตลอดยิ้มหวานก่อน
ว่าเจ๊กเป็นคนจริง
ยิ้มหวาน
นี่มาแล้วเขิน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 อ่ะ
กัดได้แล้วเนี่ยสวัสดีครับหนึ่งบ๊ายบายกล้องกันนี้บ๊ายบาย
บาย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 เอาบายบายทำไมอ่ะ นะขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอ เก่งอ่ะกิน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 
ไปพอ พอ
เอาพอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
จะกินอะไรเยอะแยะเดี๋ยวโดนตีเลย
นนดูอีกตัวหนึ่งน่ะพ่อขอพ่อขอลูกรักพ่อขอพ่อขอ เก่งเหมือนกันฮะ
ทั้งหมาทั้งคนนี่หรือนี่สูวุ่นวายกระเลิดกระเจิง
นั่นนั่นเรียบร้อย
มือเศร้านี่โอ้ยจะอีหยังหมากะแลนคนกะแลนรถกับบ่เบิงทั้งสองโตโอ้ยหนอสัว
ไปไปเอาไปนอนได้ละ
นอน
บายบายไปนอนไปนอนไปนอน
มาเร็ว
<laughs> เข้าห้องแป๊บเดียวไม่ทันอะไรเลย นอนคนเดียวนอนคนเดียวหนูไม่ต้องเกี่ยวหนูไม่เกี่ยว หนูไม่เกี่ยวหนูนอนตรงนี้แหละหนูนอนตรงนี้แหละอ่ะนอนนอนนอน
เวลานอนก็จะไม่ค่อยอยาก
ลีเอ้ยเอ้ยแลมโบ้อย่าไปกวนพี่เขา หนูมานอนตรงนี้นอนตรงนั้นแหละ <laughs> เรางงเงแล้วเลยงงเง
อันนี้ก็คือเวลานอนเวลาเขาไม่อยากนอนนะทุกคนเขาก็จะมีอาการงอแงแบบนี้แต่ยังไงก็หลับอยู่ดี
ขี้แง ธรรมดาเด็กน้อย
ใช่ อะไรอ่ะ
ที่นอนของน้องไม่ใช่เหรอ
มาของหนูนอนตรงนี้ถ้าหนูจะนอนอ่ะไม่งั้นแม่ให้ลง
เอาหัวโขกเหรอ เอ้ย
โอ้ แลมโบ้ไม่เป็นไรนะโอ้
เอา
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ผิดตัวผิดตัว
โอ้แลมโบ้ไม่เจ็บ
อะไรอะไรเป็นไรเป็นไรหนูเป็นไร เอาเป็นไรเป็นไรโอ้ยโอ้ยขี้อ้อนขี้อ้อนเอ้ยมาอ้อนอะไรมาอ้อนอะไรอ่ะ
ไหนไหนมาหาแล้วอ่ะจึงจึงจึง
ไปหาแม่ไปหาแม่สิไปหาแม่สิลูก
เป็นแม่คนแล้วค่ะทุกวันนี้เป็นแม่คนแล้ว
ไปนู้นไปนอนไปไหนอ่ะ
อันนี้อาการไม่อยากนอนนะคะ
เดี๋ยวอาปิดประตูแล้วเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้ว
อัน
โดนขังแล้ว
นี้คืออาการของเด็กไม่อยากนอนนะความจริงอะถ้าให้นอนก็คือจะหลับเลยแต่นี่ก็จะงอแงหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ตลอด
นอนผิดตัวเปล่า ผิดตัวหรือเปล่าเนี่ยผิดตัวหรือเปล่าอันนี้จะนอนหรือจะเล่นครับเนี่ยเอา มันดู ไปเราไปนอนแล้วไปลุกมาอาอุ้มอาอุ้ม อาอุ้มไปนอน เอ้ยหนักก็หนักเอา
มาแล้ว
ตุ้ม
โอ้ยไหนใครทำใครทำ
ใครทำหนูบอกอาสิ
อาคิวเหรออาคิวทำเหรอ
นอนนอนนอนเอเออะ
มานอนตรงนี้นะ
แม่กล่อมแม่กล่อมลูกแม่กล่อมลูกสิ
ไอ้นี่ก็อะไรหลานจะนอน
วุ่นวายวุ่นวาย ไปแล้วนะบ๊ายบายนี่คุณ <laughs> เอาอาก็ไปข้างนอกไง
เอาอยากเล่นอยากเล่น
งงแงงงแง <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ลี่คุณก็นอนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ว่าไงครับเป็นไงบ้าง
หลับแล้วค่ะ
หลับแล้วเหรอ หมาน้อย
เลี้ยงลูกน้อยเลี้ยงน้อย
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
หลับง่าย
หลับปุ้ยเลยไหม
หลับสบาย
เป็นไงกล่อมนานไหม
ก็สักพักอ่ะ
หลับง่ายอยู่
มันก็มีแต่ดีคนเป็นเด็กที่แบบว่าเวลา
ขี้แง
ขี้แงตอน
ตอนนอน
ง่วงอ่ะจะนอนขี้แงนิดเดียว ไม
เหรอ่
ค่อยร้องไห้เท่าไหร่แบบเอ๊ะเหมือนจะไม่นอนเหมือนไม่อยากนอนอ่ะแต่เสร็จแล้วเข้ามานอน
เออ ก็หลับเนี่ย สภาพที่เห็นนี่เลย หลับปุ๋ยเลย เดี๋ยวตื่นมันก็ดื้อ
ตื่นแล้วแล้วก็ขี้ดู
ตื่นแล้วก็ขี้แอบเหม็นขี้อี
ตอนนี้ก็จะไปชำระล้างขี้หลังก่อนนะคะ
เขินเขิน ไปไปไปไม่ต้องมานี่เหม็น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 ไปห้องน้ำเลยโอ้หนูอะไรหนูเป็นไรหนูเป็นไร <laughs> ขี้แง ไอ้ขี้แง
โอ้ยจับขึ้นเบาอีหยังเบาเก่งเบาอีหลีเบาอีหรอเนาะ
ภาษาอะไรล่ะเนี่ย
ตึง
นะ
ตึง ตึง
<laughs> ทำไมเสื้อใหญ่จังเอาแล้วเอาแล้วตัวป่วนตัวป่วนทั้งคู่จัดการมันจัดการมัน
อีหลีทั้งคนทั้งหมาบัดที่นี่สิได้ปัวเปียปัวเปีย
เอ้ยภาษาอะไร
สิได้ปัวเปียปัวเปียไปพร้อมกัน
ยิ้มหวานอะไรยิ้มหวานอะไร ยิ้มหวานเลยเขิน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 
เขาเห็นกล้องไม่ได้เลยคุณนะเวลาเห็นกล้องนี้จะเขินมาก
เขิน อะเขินละอันนี้เขินละอันนี้เขินละ
ยิ้ม โอ้ยโอ้ยมาสีหัวทิ่มทีนี้ อายืนเลย
เอ้ย
หนึ่งสองสามอึ๊บ
อึ๊บโอ้ยแม่ลูกแม่ลูกชัดๆ
ยืนหนึ่งสองสามอึ๊บ โอ้โหเก่งยังเลย
<laughs> ตายตายตาย เอา หมดแรงแล้วเหรอลิคุณ ลิคุณหมดแรงแล้วเหรอสิงแฮนดิ สิงแฮนนั่นนั่นนั่นตบมือ ตบมือยังตบมือกันยังลิคุณตบมือดิ ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง เอาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวใส่เกงดีๆก่อนมันเบี้ยว
ไปไหน ใส่เกง ใส่เกงดีๆดิ โอ้ย หนูกินขี้ทำไมอ่ะ มึงนี่มันจริงๆเลยไปกินขี้หลานโอ้ยกินขี้หลานเฉยเลย เก็บกันเก็บกันไม่ได้ไม่ได้ โบโบมากินขี้หลานไม่ได้นะ
เป็นไงล่ะบอกแล้ว ว่าอย่าให้เอาหมาเข้ามาบอกให้อาบน้ำหมาเสร็จก่อนค่อยเอาเข้ามา ดูขี้เต็มเลยดูมันยังมาออกมาป่วน ครั้งแรกเอิญก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะ อ้าวคิว มันก็เปียกเดี๋ยวมันก็ไม่สบาย เนี่ยพี่ชายมันเนี่ยพี่ชายเปิดประตู พี่ชายเปิดประตูให้แลมโบ้ออกมา ดื้อพอๆกันเลยดื้อไหมเนี่ยดื้อไหม
ได้
ดื้อ
ไม่
ดื้อหรือไม่
ยิ้มแป้นเลย จะมาขี้รักอ่ะ ขี้รักอ่ะทำไม
อาเปียกอาเปียกอย่าเข้าไป แล้วใส่แฟบไหมน่ะ
บอเฮ้ยแล้วโยนไปทำไมล่ะน่ะ แล้วก็ฉีดใส่เลยแล้วก็ฉีดใส่เลย
หยด
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่นี่แหละ ลิคู อาไม่ได้ใส่รองเท้าของอานะ อะไรหนูไปไม่ได้ หนูใส่รองเท้าของหนูนี่มันเท้าของอา ไปแล้วขึ้นรถขึ้นรถไปไปขึ้นรถไปไปเร็วไปเร็วขึ้นรถไปเดี๋ยวไปนู้นเดี๋ยวไปนู้นไปนู้นไปนู้น รถอยู่นู้นรถอยู่ฝั่งนู้นเดินไปไหนมานี่มากับอาเร็วมานี่ มา ไปเดินขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถไปมานี่ขึ้นรถ อาขึ้นไปไปขับเลย ไปขับเลย เอาขึ้นขึ้นขึ้น เออ ยังจะหัวรองเท้าเอาไปอีก โอ้ยหมาน้อยเอาเข้าไปเข้าไปเออไปอย่าไปฝั่งโน้นอย่าไปฝั่งโน้นไป เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก มันมาจริงๆ เดี๋ยวเรียกอาคิวดิเรียกอาคิวดิโอ้ย มาชนหัวอาทำไมอ่ะอาทำอะไรผิดฮะ อาทำอะไรผิด ไอหัวรถไอหัวรถไอหัวรถ ใส่แมสดิใส่แมสดิโอ้ยอย่ามาชนหน้า แล้วชนหน้าอาทำไมเราไปเดี๋ยวอาพาไปโลตัสไปไหม ไปกับอาไหม ไปเปล่า
N.
ไปโอเคไปภาษาอะไรก็ไม่รู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมพาหลานไปโลตัส ซื้อหมูหมากาไก่ดีกว่า ไปเปล่าโอ้ยโอ้ย ชนหัวอย่างเดียวเลยนี่ ชนหัวทำไมอ่ะฮะ ชนหัวอาทำไมนั่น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 อย่า นี่เพื่อความปลอดภัย ของหลานแล้วก็เราด้วย มาซื้อของให้ลูกหรือเปล่าเนี่ย
ซื้อของให้ลูก
เหมือนมาซื้อของให้ลูกยังไงอย่างนั้นอ่ะ
ล้างแอลกอฮอล์นะทุกคน
ใช่ไหม นี่ล้างแอลกอฮอล์อย่างดี
ฮะ
เอาอะไรใส่แมสเดี๋ยวนี้เลย ใส่แมส
อาศัยงั้นเอากลับบ้าน
ไม่ต้อง กลับบ้านนะ
กลับบ้านเลยไอคิว
ดูมันขี้แงงอแง ใส่ไป
ห้ามถอดนะ
ใส่
ถ้าอาเห็นว่าถอดอาจะเอากลับบ้านเลยโอเคไหม
เอาให้กลับบ้านเลยนะ
โอเคไหม
โอเคไหม
ไป
ไป นี่นะครับแม่บ้านก็เลือกเต็มที่เลย โอ้โหเป็นแม่ที่ดีว่าไงลิคุณทำอะไรอยู่ ว่าไงไม่ถอดนะห้ามถอดนะ ถอดนะจะตีเลยนั่นนั่นดื้อดื้อเราดื้อนี่คุณแม่ก็กำลังเลือกสินค้าเต็มที่ ดูของดิโคตรเยอะเลย เสื้อเยอะแยะมะเนี่ย โอ้โหดูมันดูมัน โอ้เอาดิเอาขึ้นดิเอาขึ้นไปดิไอ้คนขึ้นดิโอ้โห แรงเยอะแรงไทยเอา
แปรงสีฟันแปรงสีฟันระวังด้วย
โอ้โหเก่งมาก
เก่งมากค่ะ
อะไรโชว์อะไรอ่ะนี่คืออะไร คืออะไร แปรงสีฟันหนูจะแปรงเองใช่ไหมคืนนี้ จัดการเลยนะกินอะไรอ่ะเราฮะอ่ะกินด้วยอ่ะกินด้วยเฮ้ยกินเลยกินเลยอ่ะไม่เอาหรอกอ่ะพูดเล่นอ่ะพูดเล่น
ไอคิวหนูนี่ไม่รู้เรื่องเลยละรีคุณ
เอาอะไร
ดูเอาของคาวกับของอะไรอาบน้ำมารวมกันได้ไงฮะ
เอาผิดตรงไหนก็แค่วางๆไปเถอะ
เพชร ของคาวมันกลิ่นคาวแล้วของอันนี้คือมันเป็นเกี่ยวกับอาบน้ำเธอมันต้องแยกกันเห็นไหมเอิญไปจับแป๊บเดียวมันก็มีกลิ่นคาวติดมือแล้วเนี่ย
เกี่ยวตรงไหนวะ
หัดแยกแยะหน่อยเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
นี่คุณช่วยอาด้วย นุ่นบนอยู่นั่นแหละอาเอิญน่ะ
อยู่กับใครอยู่กับใครคุณอยู่กับใคร
อยู่กับใคร เอามือเอามือขอมือ ขอมือ อยู่กับอาคิว
อะไรเขาให้แปรงสีฟันแปรงสีฟันเขา
เอาเหรอ เอาไปทำไมอ่ะ
ไปอาบน้ำด้วย
ไป เดี๋ยวพาไปอาบน้ำ
เดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำกันทุกคนเพราะว่าเราเดินออกมาที่นี่
เราต้องชำระร่างกายขอกินน้ำเน่นี่คืออะไรเนี่ย อร่อย
บักมี่
ขอบมี่ปะ
แสนอร่อย
โอ้ยอันนี้ก็มูมามกินเก่ง อ้วน ทำอะไรกันน้อนี่ฮะ
แกะกุ้งค่ะ
อันนี้คืออะไรเกี่ยวอะไรอันนี้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยเด็กน้อยเนี่ย
ฮะ อ๋อเด็กน้อยมันป่วนนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวจะดูเขาให้อยู่จับนั่นจับนี่
ตีเลยตีมันเลยเนี่ยลูกมือลูกมือ
ดูได้ไหม
ลูกมือช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้ว
ไม่เอาไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับ อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
นี่กลับมาจากโลตัสก็อาบน้ำทันทีเพราะว่า
ใช่
กลัวนั่นนั่นนั่น มือไหนทำมือมานี่เอามือมา
ให้อาคิวจัดการเลย
มือมา มือมาเลย เอามือมา
มือไหน
มือไหน มือนี้ใช่ไหม ดื้อไหมดื้อใช่ไหมเราอ่ะเอามือมาดิ นี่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 
ไม่ได้รู้สึกผิดเลยนะ
ตีเลยตีเลยนั่นนั่นมันจะมาตีอาอีก นี่ นี่ นี่เอาดิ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 ไปช่วยเอิญไปช่วยเอิญทำกับข้าวไปเราไป
ไม่ต้องเลยมากวน
ช่วยเอิญทำกับข้าวอันนี้ทำอะไรเนี่ยทำอะไรให้หลานกิน
เอิญก็จะทำต้มยำให้หลานกิน
ไหนดูดิเนี่ยใส่กุ้ง
แต่ไม่ได้ทำเผ็ดหรอก
ใส่ไก่โอ้แต่แซ่บใช่ปะ
ไม่ได้ทำเผ็ดหรอกทำเมนูแบบ ให้เขาทำแยกอ่ะ
อ๋อ
ทำแยกให้หลาน
แซ่บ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 ไหนเสร็จหรือยังโอ้โห
เดี๋ยวกินเผ็ด
อันนี้อะไร
ไก่ทอดให้หลาน
ไก่ทอดอันนี้อะไร
อันนี้ยำนี่ยำต้มยำ
โอ้ยำยังไม่หมดอีกมีเยอะอีกโอ้โหแล้วนี่อะไร ต้มยำ อันไหนหลานกินอันไหน
แล้วทอดไก่นี่ไง
ทอดไก่โอ้ เป็นแม่ที่ดีนะเราเนี่ย
แน่นอนดูท้องยังไม่ลงเลย
เนี่ยอ้วนนะเราเนี่ยเริ่มอ้วนแล้วนะ
นี่อันนี้
ไหน
เด็กก็กินได้เพราะไม่ได้ทำเผ็ดมากมันแค่เป็นแบบสีน้ำแบบมะเขือเทศสีกุ้งเฉยๆไม่ได้ทำเผ็ดเลย
ไม่เผ็ดใช่ไหม หรอ ไม่เผ็ดเลย
ตอนนี้เอิร์นไดเม่ก็จะเสิร์ฟแล้วนะคะ
ไปเสิร์ฟอย่าเสิร์ฟเร็วนะไอ้ต้องเสิร์ฟช้าๆเพราะว่าเรียกคุณมันจะเล่น
นั่งอยู่เฉยๆนี่ไม่เคลียร์ตรงเคลียร์โต๊ะเคลียร์โซฟาเลย
เอาบ่นอีกแล้วลิคุณ อาเอิญโดอาเอิญบ่นอาเอิญบ่นอาคิวจัดการอาเอิญสิ
เราไม่มันจริงๆ
จัดการอาเอิญเลย <laughs> งงกันเลย ไหนอาขอดูสิหนูทำอะไรครับ หนูทำอะไรบอกอาสิฮะ อะไร กินอาปากอาปาก ยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยกินด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน <laughs> อะไรเนี่ย สองแม่ลูกทำอะไรกันอยู่อันนั้นนี่ทำอะไรแปรงฟันเหรอเอาแปรงฟันเร็ว
ไหนฟันยังฟัน
ยีฟันอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็แป้ง
เอาแปรงเอาแปรงขึ้นดิเอออ่ะเอาแหละแปรงยี เค็มเหรอหรืออะไร นี่เรียกคนนี่คุณเนี่ยทำมืออย่างงี้อ่ะยีฟันยีฟัน ขยับขยับขยับเออนั่นแหละเก่ง <laughs> แล้วจะจุ่มทำไมอ่ะแปรงเออเก่งมากเออแปรงเป็นด้วยเว้ย
มาอาทำให้มา
อ่ะทำให้อาทำให้
อาแปรงให้อาแปรง เอ้ยมาอาจับมือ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 
อ่ะจะทำเอง อ่ะจับมือจับมือ
แปรงเองก็แปรงเอง
อ่ะแปรงเองเลยอ่ะ หนูจะแปรงเองอ่ะ
ไหนขอดูดิหันใส่กล้องหันใส่กล้อง
ไหนดูดิ
แปรง
เออ
โอ้
<laughs> มั่วแล้วเนี่ยอันนี้เขาว่ามั่วแล้วเนี่ย
นี่ทำอย่างนี้
แปลยังไงอย่างนั้นอ่ะ
ให้อาจับให้นี่
<laughs>
เอาบ้วนปากบ้วนปาก
ปวดลงบ้วนลง
ไหนให้อาดูให้
บ้วน
เบิ้งให้แน่
ไม่ดุหลานนะนี่ <laughs> แย่งกัน
ขอนะขอ
<laughs> วุ่นวายจริงเลย
มาเดี๋ยว อ่ะบ้วน
อ่ะบ้วนบ้วนบ้วน ได้ไหมอ่ะบ้วนออกมา
โอเค
นึกว่าจะกลืนลงไปซะแล้ว
พอ
ไปนอนได้ยังบายบายก่อนบายบายเอาไปไหนอ่ะ <laughs> เอาอะไร
มันไม่อยากนอน
เอ้ยรู้มาก มันดึกแล้วนะเนี่ยมัน 2 ทุ่มแล้วนะ
จะ 2 ทุ่มแล้วเนี่ย 1 ทุ่ม 43แล้วไปนอน
ไปนอนได้แล้วปะไปนอน นอนเปล่า เออดูมันดูมันอะไรหนูเป็นอะไรอ่ะหนูเป็นอะไร นี่คุณหนูเป็นอะไรไม่นอนไปนอนไปนอนไปนอนเร็ว <laughs> ไม่นอนเหรอเอิญมันไม่นอน เอิญ
ไปนอนรีบนอน
มันไม่นอนตีมันเลย ไปนอนกับอาไปเดี๋ยวอาไปพาไปนอนนอนได้แล้วไม่ต้องเล่นนอนนอนไม่ต้องดูแล้ว นอนได้แล้วเราอ่ะ นั่นเห็นไหมเอิญก็นอนแล้วน่ะหลานเห็นไหมเอิญนอนหลับตาหลับตา หลับตาดิเอิญหลับตา <laughs> เอ้ย ตัวน้อยๆนี่ดื้อ ซนหลับตาหลับตา หลับตาตี ตาเห็นไหมดูอาเอิญอ่ะอาเอิญหลับแล้วอาเอิญหลับแล้วหนูก็หลับแล้วเห็นไหมอาเอิญหลับแล้ว โอ้ยดูมันดูมันดื้อ
ทุกคนค่ะ
ครับ
เอิญจะบอกว่าการที่มีลูก มันก็ไม่ใช่
เป็นไงวุ่นวาย วุ่นวายยุ่งชิบหาย
มันก็ไม่ได้เป็นการที่เราจะมีลูกนะทุกคน
ต้องเพียบพร้อม
เราต้องพร้อมเราถึงจะมีได้หรือว่าใครที่พลาดมาแล้วเราโทษเขาเราโทษไม่ได้เว้ยแต่อย่างน้อยการที่เราป้องกันมันก็ดีการที่ไม่มีมันก็จะดีแบบเราพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบว่าลูกเราเกิดมาแล้วสบายเลยมันดีนะ
จะได้ไม่ลำบากเราแล้วก็ไม่ลำบาก่ลูกด้วย
ใช เราก็จะได้ไม่ลำบากแล้วก็ลูกเราก็ไม่ได้ลำบากด้วยจริงๆสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบนั่นแหละทุกคนคงเข้าใจเอิญพูดอะไรเยอะไม่ได้เนาะ
อืม
ก็นั่นแหละ
อยาก
การที่มีลูกมันไม่ยากแต่การที่เราจะเลี้ยงดูเขาให้ดีอ่ะมันไม่ง่าย
ยาก
พูดแค่นี้
<laughs> พูดเยอะ
สำหรับเอิญนะมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เนี่ยเอิญมีหลานเอิญยังรักเท่าชีวิตเลยจริงๆทั้งที่นี่ไม่ใช่ลูกจากท้องเอิญอ่ะเอิญยังรักเขาขนาดนี้เลยทุกคนคิดเอานะเอิญยังดูแลขนาดนี้เลย
เฮ้ย อืม ครับ อืมบ๊ายบาย See you again
บ๊ายบาย
tomorrow.